วะลัสสทุกขดขันัส,สะนิโรโทโหตีติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้สาธุอิทัพิขเวอริยาสาวโก ปฏิจจสมุปบาทันเยวะสาธุกันโยนิโสมานาสิกรโรติปิขุทั้งหลายอริยาสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยกคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสมิงสติ อีทางโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุป,ปาทาอีทางอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแหน่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอีทังนิรุชติ เพราะความดับไปเห็นสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยัติทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจยาวิญญาณ เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมญญีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปปัจจยาสลายตนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตะปัจจยาผัโสโศเพราะมีสลายตะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยา ตัณหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจจยาพระโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพพระวะปัจจยาชาติ เพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจยาชะรามรานังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณนะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัส ภูปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมตัสสะเกวะลัสะทุกขขันธสสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชายะตะเววะอเสสะวิราคะนิโรธาสังคาระนิโรโธเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังคาระนิโรธาวิญญาณน,นิโรโธเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธานามรูปะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงม,มีความดับแห่งนามรูปนามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงม,มีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธา พัสสนิโรธโเพราะมีความดับแห่งสลายจตนะจึงมีความดับแห่งผัสสผัสสนิโรธาเวทนานิโรโธเพราะมีความดับแห่งผัสส จึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตัณหานิโรโธเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานะานิโห้า,า,าพระ,ะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพพระ,ะนิโรธาชาตินิโรโธเพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชรามะรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแหลชะชรามรณะโสกะ ปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นเอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขขันธัสสะนิโรโทโหตีติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้สาธุอิทัพิขเว อาริยสาวโกปฏิจจสมุปาทันเยวะสาธุกันโยนิโสมานสิกรโรติภิกขุทั้งหลายอาริย